นี่ผมก็จะมาแจกสคริปต์ใน map last stand กันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอบอกเลยนะครับ วิธีเอาสคริปต์นะครับ จะอยู่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ ที่เคยทำกันนะครับ แล้วก็วิธีสอนเอาสคริปต์นะครับ ตอนนี้มีทั้ง mobile และ PC นะครับ ผมก็ได้สอนทำไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาดูฟังก์ชันกันดีกว่าของค่ายนี้นะครับ แต่ผมขอแจ้งก่อนนะครับค่ายนี้จะมี get key ด้วยนะครับ get key get key ง่ายมากเลยครับ แค่หนึ่ง checkpoint นะครับ แล้วผมก็มีสอนไว้แล้วนะครับ โอเค ผมจะมารีวิวคร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ สามารถเลือกพวกโหมดได้นะครับ เราอยากเล่นโหมดอะไรก็ มาเล่นได้นะครับ Auto Join ก็จะวาไปที่เราเซตไว้นะครับ พวก Act ตรงนี้นะครับ Challenge ก็เหมือนกัน ถ้าเราเลือก Challenge อะไรก็ จะอันนี้ให้นะครับ ก็จะไปให้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานละ อันนี้พวกลงทงลงทัวร์มั้ง ออนรัด อันนี้ก็ อันนี้จะเป็น auto นะครับ หมายถึง auto เกมนะครับ อันนี้จะเป็น replay นะครับ ก็คือเล่นใหม่ นี่จะเป็น next นะครับ ก็คือถัดไปนะครับของ map อันนี้ล็อบบี้ก็คือถ้าสมมุตินะ สมมุติผมตั้งมาโคไว้แล้วแบบ มันเกินอะ แล้วมันไม่ยอมออกเกมให้อะก็จะตั้งไว้นะครับ ว่าเวลาเท่าไหร่ถึงจะ ออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก auto นะครับ ของเวลา จะมีคูณหนึ่งกับคูณสองตรงนี้ก็เขาน่าจะปรับให้เป็นคูณสองนะครับ อันนี้ auto story นะครับ ผม ยังไม่ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นพวก portal นะครับ โอ้โห ตรงนี้นะครับ webhook webhook ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนหาอีกทีนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงประมาณสัก ประมาณสักสิบไลค์แล้วกัน แล้วก็หนึ่งพันวิวนะครับ ผมจะมาสอนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาสอนมาโครด้วยนะครับ วิธีใช้มาโครนะครับ แล้วก็มาดู autoplay ก่อนนะครับ ก็จะเป็นพวกเซตตัวละครแบบนี้นะครับ มันยังไม่เห็นภาพ ตรงนี้ผมจะไม่รีวิวแล้วกัน อ่า เอามาถึงนี่ดีกว่า คลิปมันจะไม่ได้ยาวเกินไปนะครับ อัตตา ultimate นะครับ Boost เอฟ พี เอส มันจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่ Boost เอฟ พี เอส ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ Auto Redeem Code นะครับ จะ redeem code ทุกอย่างในเกมครับ แต่ว่าผม redeem ไปหมดแล้ว อ้าวมันจะใช้ได้นะ แต่ว่าจะช้าไปหน่อย อันนี้ก็จะเป็นพวก auto อะไรต่างๆนะครับ ของใน map นี้นะครับ auto world สองนะครับ auto execute นะครับ อันนี้นะครับก็ มันก็ถ้าเราออกเกมเข้าใหม่ก็น่าจะมาตลอดครับ เพราะเป็น auto execute ก็คือการ run สคริปต์ไว้ตลอดมั้ง เวลา run ครั้งหนึ่งก็ปล่อยยาวเลย แต่ว่าผมตั้ง auto execute ไว้แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมขอแจ้งก่อนนะครับ ตัว run ที่ผมใช้เป็น velocity นะครับ ถ้าเป็นพวก Xeno เซน Xeno อาจจะ run ไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ